สวัสดีครับ สาวเมืองบัว Channel มาแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า แม่เอลบางปูนกรุบกรุบเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel หรือว่าแม่เต้ยจ้า แม่เต้ยคลิปที่จะทำขึ้นนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาโอ้อวดแต่อย่างใดจ้า แต่เป็นคลิปที่เราสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราจ้า อันนี้แม่เต้ยกับแฟนแม่เต้ยซื้อบ้านพร้อมที่ดิน 1 งาน 12 ตารางวา ราคา 800,000 บาทจ้า ชมบรรยากาศรอบๆ บ้านหรือภายในบ้านด้วยกันได้เลยจ้า อันนี้นอกบ้านจ้า อันนี้ภายในบ้าน อันนี้เราเริ่มเข้ามาซ่อมแซมแล้วจ้า ถอดฝ้าออกหมดทุกอย่าง พื้นจริงๆ บ้านของพี่เขาที่เขาขายให้เราบ้านมือสอง เพราะว่าพี่เขาไม่ได้อยู่เอง เพราะว่าเขาให้คนเช่าอยู่จ้า ก็เลยสภาพบ้านเลยเป็นแบบนี้จ้า เราก็เลยต้องมาปรับปรุงซ่อมแซม พื้นฝาผนังเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นแหละค่ะ สภาพอย่างที่เห็น เนี่ยจ้า วันนี้ก็มาทำความสะอาดบ้านกันจ้า ล้างพื้นด้านนอกด้านในจ้า แล้วก็ถอดฝ้าออก นี่จ้า สภาพบ้านจ้า เพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยสกปรกแบบนี้จ้า เจ้าของบ้านเขาปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก 1 ปีกว่าแล้วจ้า ที่ไม่ให้คนเช่า พอให้เขาเช่าเสร็จ เขาละเลงบ้านของพี่เขาซะพังเละเทะหมดเลยจ้า พี่เขาเลยตัดสินใจขาย เราไปเห็นใน เขาลงใน TikTok จ้า แฟนไปเห็นก็เลยติดต่อ ชอบมากจ้า บ้านหลังนี้จ้า ดูสภาพบ้านจ้า ภายนอกภายใน ตอนนี้เรามาทำความสะอาดบ้านกันจ้า ฝาผนังเลอะมาก ไม่รู้เด็กๆ เขาทำอะไร แบบคนที่เช่าอะจ้ะ เละหมดเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราทาสีก็น่าจะดีขึ้นจ้า มีสามห้องนอน หนึ่งห้องครัว แล้วก็ห้องโถงจ้า หนึ่งห้องน้ำ มีห้องนอนใหญ่สองห้อง มีห้องเล็กหนึ่งห้องจ้า ห้องน้ำหนึ่งห้อง นี่จ้า เลอะมากเลยจ้า ชมบรรยากาศไปด้วยนะจ๊ะ ฝาผนังเลอะมาก ซิงก์ก็แตกแต่เราต้องซ่อมใหม่จ้า เราภาคภูมิใจตรงที่ว่าถึงเราไม่ได้บ้านใหม่แต่เราก็มีความสามารถซื้อบ้านมือสองได้จ้าแต่เราค่อยมาปรับปรุงซ่อมแซมเอาจ้า ภายในห้องน้ำจ้า อันนี้ด้านนอกจ้าจะดูรกเพราะเรายังไม่ได้ตัดหญ้ากันทีจ้า เดี๋ยวแฟนจะมาอัดฉีด รอบๆบ้านทั้งในบ้านและนอกบ้านจ้า อันนี้เป็นที่เขาเลี้ยงกบบ่อเลี้ยงกบจ้าเดี๋ยวเราก็ทุบออกจ้า เข้ามาภายในบ้านจ้า ห้องที่หนึ่ง ด้านหน้ามีสองห้องจ้า น้องบิ๊กช่วยใหญ่เลยค่ะ นี่จ้า อาจจะถ่ายเร็วไปหน่อยนี่ถอดฝ้าออกจ้าปัด ตอนแรกว่าจะเอาฝ้าเดิม ก็เลยตัดสินใจกันว่า ทำเป็นฝ้าหลุมดีกว่า ตอนนี้กำลังถอดอยู่จ้า รื้อฝ้าออกอันนี้ด้านข้างจ้าด้านหน้าบ้าน อันนี้โครงสร้าง แฟนขึ้นไปปัดอยู่จ้า ฝุ่นทั้งนั้นเลยจ้า อันนี้เดินรอบๆบ้านจ้า อันนี้บ่อกบจ้าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทุบออกจ้า ทำเป็นที่จอดรถ นี่จ้า หลังคาก็จะเปลี่ยนใหม่จ้า อันนี้เป็นที่จอดรถ จะทำที่จอดรถอีกด้านหนึ่งด้วยจ้าที่บ่อเลี้ยงกบจ้าอันนี้ฝ้าค่ะ นี่จ้าดู
ก็มันไม่ขึ้นอ่ะถ่ายคลิปมันจะขึ้นได้ไงคะคุณลูกคะ
บรรยากาศรอบๆไปก่อนนะจ๊ะ
อะไรฮะ
นี่ฝ้าจ้า
เคลียร์กับบอสอะ
อันนี้เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งจ้าประตูเราต้องถอดออกจ้าเพราะว่ามันเป็นประตูไม้อัด มันพังหมดแล้วจ้า ฝาผนังนี่อย่างที่เห็นแหละจ้า ถ้าให้เข้าเช่านี่เราเป็นแบบนี้แหละจ้า พี่เขาเสียดายบ้านมากเลย แต่เราไม่รู้สาเหตุเพราะว่า เขาไม่ได้อยู่ด้วยพี่เขาเลยตัดสินใจขายจ้า นี่จ้าประตูเราถอดออกแล้วจ้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนประตูใหม่จ้า สีก็ต้องทาใหม่ นี่ห้องด้านหน้า2ห้องจ้า นี่ห้องโถงด้านหน้าจ้า อันนี้มองไปด้านนอกจ้าอันนี้ทางไปในครัวจ้า ด้านในครัวมีอีก1ห้องนอนจ้า อันนี้ห้องครัว แต่ว่าคิดกันแล้วว่าจะทำห้องครัวด้านนอกจ้าจะต่อไปด้านนอกอีกจ้า ฝาผนังเลอะมาก ฝ้าก็กระเบื้อง รั่วอีกจ้ามันก็เลยทำให้ฝ้า สกปรกไปด้วยจ้า ชมบรรยากาศไปก่อนนะจ้า ประตูถอดออกหมดเลยจ้าต้องเปลี่ยนประตูใหม่ค่ะ นี่จ้าฝ้าเดี๋ยวถอดออกหมดเลยจ้า นี่จ้าแฟนกำลังอัดฉีดอยู่ด้านนอกจ้า เนี่ยฝ้าค่ะเดี๋ยวเราต้องรื้อเพราะหลังคารั่วจ้า แม่เต้ยอาจจะถ่ายเร็วไปหน่อยนะครับอย่าว่ากันนะคะแม่เต้ยอาจจะถ่ายเร็วไปหน่อยจ้า นี่ด้านนอกจ้า นี่ด้านหน้าบ้านจ้า ด้านข้างจ้า อันนี้บ่อเลี้ยงกบจ้า ใต้ต้นเงาะ นี่จ้าข้างในจ้าเดี๋ยวเราจะทุบออกหมดเลยจ้า มันจะได้บริเวณบ้านกว้างจ้า ค่อยฉีดฝาผนังเนาะไปฉีด บันไดจ้าแฟน <laughs> ล้อเล่นจ้า เดี๋ยวหญ้าก็ต้องตัดจ้าเพราะว่ามันรกมาก นี่ด้านหน้าจ้าออกติดถนนเลยจ้าน้องบิ๊กเดินอยู่จ้า ได้ต้นเงาะได้ ต้นเงาะ1ต้นจ้า ได้ชมพู่มะเหมี่ยวแล้วก็ต้นหมากด้วยจ้า ชมบรรยากาศไปก่อนนะจ้า ด้านนี้เป็นด้านข้างด้านหลังของบ้านจ้า นี่จ้าดูสภาพบ้านจ้า บรรยากาศดูได้เลยจ้าเดี๋ยวเราต้องปรับปรุงใหม่จ้าเข้าบ้าน ทางเข้าก็ประมาณ4 เมตรกว่าจ้า อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะถอดออกจ้าเรา ของบ้านน้องอีกฝั่งหนึ่งจ้าของเราบ้านอยู่ด้านในจ้า อันนี้เดินจากหน้าถนนมาจ้า เนี่ยค่ะเข้ามาข้างในจ้าบ้าน เตรียมอุปกรณ์มาแล้วจ้าเพื่อจะมาซ่อมบ้านค่ะ
กุญแจอยู่เอาเลยใช่ไหม
ที่ว่าแม่เต้ยไม่ค่อยได้มีเวลาก็คือ ลงคลิปก็จะซ่อมบ้านจ้าส่วนมาก ว่างก็จะมาซ่อมบ้านแฟนออกจากงาน เลิกจากงานบริษัทมาที่ ก็จะมาช่วย ทำงานที่โรงงานพอกลับมาก็จะ ช่วงเย็น เลิกงานก็จะมาซ่อมวันหยุดก็จะไปซ่อม บ้านจ้าช่วงนี้ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะจ้าที่แม่เต้ยช่วงนี้ถ้าว่าไปเยี่ยมเพื่อนๆช้าก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะใครที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เต้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ แม่เต้ยขอบคุณจากใจจ้า ตอนแรกเราว่าจะเอาฝ้าตัวเก่านี่แหละค่ะ คิดไปคิดมาเปลี่ยนเป็นฝ้าหลุมจ้าอันนี้รื้อออกหมดแล้วจ้าเดี๋ยวก็รื้อออกจ้า อันนี้ถ่ายภาพช่วงแรกที่เรามาซ่อมวันแรกจ้ะ ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างทีจ้า ถ่ายบรรยากาศในบ้านให้ดูก่อนจ้า บอกตัวเองว่าสู้ๆ เห็นบ้านตอนแรกแล้วถอดใจเลยจ้า แต่ไม่เป็นไรจ้า พอมาเห็นแล้วชอบมากจ้าบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงซ่อมแซมใหม่หมดจ้า เดี๋ยวคอยติดตามรับชมเป็นช่วงๆนะจ้าที่แม่เต้ยจะอัปเดตให้ดูว่า ซ่อมบ้าน มือสองจะเป็นยังไงจ้าเคยแต่ไปรับจ้างซ่อมบ้านคนอื่นเขาตอนนี้เป็นบ้านของตัวเองจ้า ชมไปก่อนนะจ๊ะ รือฟ้าข้างลือจอโมอุ้ยฝุ่นเจริญเจริญจ้าไม่เอาบองปูนแต่กำเกิดด้วยเตจ้า อันนี้ยมยัวหลังคาตูเดลจ้า ประโดดเชอจ้าเชอเบีย บางตัวนารือหลังคาใจโม เชอตัวนามันเจี๊ยก็ประโดดจ้าแต่นี่เมียนปลวกพองจ้าประเทศนี้ ยมก็เลยเตรียมตัวรือต้องอ้อจ้า นี่จ้ามือบริเวณประเทศเด้อจ้ากระเมงไงนะมโนนี่ชาวกระเมงละปรำประมุยเนี่ยจ้านี่ ระเลงข้างฟ้าเราดดเลอะเทอะปิ้งบึบเลยจ้ามือจ้า เลี้ยงจ้า แต่ก็เลี้ยงโอจเรียจ้า อัดฉีดนี่จ้า ខ្ញុំอัดฉีดអស់សព្វយ៉ាង
ใส่เก็บไว้
ចា ចាំមើលเด้อจ้าว่าនឹងកើតយ៉ាងណាចា បើសុំមកហើយវានឹងเป็นល្អរួចចា ពទា យកហ្វាចេញមក ហ្វានេះក៏ភូអស់ហើយចា เพราะว่าវា អានេះណាពោតចា នេះចា នេះហ្វាចា តែក៏ទឿញចុះអស់គ្រប់សព្វយ៉ាងចា นี่จ้า บรรยากาศ ទ្វារក៏លេអស់ វាក្របហើយចា វាពុកហើយណាចា ស៊ីក៏ต้องលាបថ្មី หลังคาก็ต้องប្ដូរ ធ្វើថ្មីចា ធ្វើថ្មី នឹងចង់ចាំមើលសិនថានឹងធ្វើทาสีអុយចា แต่ว่าหลังคานี้ก็แฟนชอบสีน้ำเงินจ้า នឹងប្ដូរក៏สีน้ำเงิน ចាំមើលเด้อจ้า ខ្ញុំនឹងอัปเดตឲ្យមើលថា វាប្ដូរหลังคาនឹងកើតយ៉ាងណាចា นี่บรรยากาศรอบๆ จ้า รกមែនទែនចា เพราะว่าต้องមកធ្វើប្រទាននឹងស្អាតកំបានទេចា เพราะว่าเองต้องซ่อมแซม អានោះខ្លះ អានេះខ្លះ ច្រើនយ៉ាងចា ห้องទឹកក៏ต้องប្ដូរធ្វើថ្មី អានេះថ្មីចា บ้านอาจจะดูรกนะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงซ่อมแซมอยู่จ้า ถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่ ก็อาจจะไม่รกเหมือนตอนที่เราซ่อมหรอกจ้า นี่ด้านหลังต้นไม้รกมากจ้า มาเห็นครั้งแรก เพราะว่าไม่มีใครอยู่จ้า นี่บรรยากาศจ้ะ ข้างหลังสวนยาง ภาพอาจจะดูซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมา ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะบรรยากาศ แต่บ้านนี้เย็นมากเลยครับ ตอนกลางคืนอยู่แบบใกล้ต้นไม้ติดกับป่ายาง อากาศเย็นสบายตอนกลางคืน เย็นสบายมากเลยจ้า ดูน้องบิ๊ก อันนี้ถ่ายคือไม่ได้ถ่ายตั้งไว้เลย อัปเดตภาพมาให้ดูเฉยๆ ค่ะ นี่จ้าบรรยากาศค่ะ แม่เต้ยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ